ครีมที่เขากำลังฮิต ฮิตมากใน TikTok อยู่ตอนนี้ทุกคนโคตรฮิตเลยอะทุกคนตึ๊ดึง Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องสาจ๋า Channel กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนวันนี้นะคะสาจ๋ามีเรื่องจะมาบอกนะคะ สาจ๋าเล่น TikTok กันแล้วทุกคนนี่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 เลย ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะสาจ๋าไม่ได้มาพูดแต่เรื่อง TikTok อย่างเดียวนะสาจ๋าจะมาพูดถึงครีมที่เขากำลังฮิตฮิตมากใน TikTok อยู่ตอนนี้ทุกคนโคตรฮิตเลยอะคือแบบเลื่อนไปเลื่อนไปแบบ ก็เจอก็เจอครีมตัวเนี้ยเออพี่สาจ๋าก็เลยแบบหยิบมารีวิวซะเลยเออไหนๆก็ดังนักใช่ไหมหยิบมารีวิวเลยนั่นก็คือครีมตัวนี้เลยค่ะทุกคนตึ๊ดึงเป็นนะคะครีม BP ของเจนนี่นะคะที่เขาเอ่อแบบเห็นเขารีวิวกันเยอะมากแบบดาว TikTok อะที่เขารีวิวกันโอ้โหแบบรีวิวสนั่นเลยทุกคนค่ะมันก็คือจะเป็นอ่ามีสองสูตรเนาะก็คือจะเป็นวิตามินซีโลชั่นตัวนี้เนาะ กับโสมมะนาวโลชั่นสีเขียวตัวนี้ ซึ่งวันนี้สาจ๋าก็จะมาบอกนะคะว่าแต่ละสองตัวเนี้ยมันแตกต่างยังไง แล้วมันช่วยอะไรเราบ้างเนาะเดี๋ยวสาจ๋าจะมารีวิวให้ดูทีละตัวกันเลยนะ เอาละค่ะทุกคนเรามาทำความรู้จักกับตัวแรกกันก่อนเลยเนาะก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นโสมมะนาวโลชั่นนะคะนี่ทุกคนแพคเกจจิ้งเขาก็ดูดีอยู่นะ ตัวนี้เนาะก็คือเขาก็จะบอกอยู่แล้วเนาะว่ามันก็จะมีโสม กับมะนาวเนาะที่ผสมผสานอยู่ในตัวนี้เนาะแล้วก็สรรพคุณของเขาเนี่ยคือจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ย เนียนนุ่มลื่นขึ้น แล้วก็อ่าเหมือนแบบทำให้แบบผิวเราชุ่มชื้นนะทุกคนตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อยดีกว่าว่า เนื้อครีมของเขาเป็นยังไง แล้วก็กลิ่นจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพี่จะขอ ใส่เลยนะคะทุกคน เอออุ้ยทุกคนออกแล้วเป็นเป็นสีเขียวๆนะครีมก็เขียวๆเลย อืมกลิ่นเขาเหมือนแบบ แบบกลิ่นโสมนะเขามันก็มีโสมอะเป็นกลิ่นโสมแล้วก็กลิ่นมะนาวเนาะก็คือเขาก็จะให้เราใช้แบบอย่างนี้เลยอุ้ยทุกคนดูดิมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเห็นปะเออมันเป็นอย่างนี้เลยนะ อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่เราต้องต้องถูแรงๆหน่อยปะเออ ถูให้มันแรงๆหน่อยมันถึงจะเข้ากับเนื้อเนาะตัวนี้ก็คือกลิ่นเขานะพี่จ๋าว่า มันก็ หอมดีนะแต่ก็ไม่ได้หอมมากอะไม่ได้หอมจนแบบ โอ้ยหอมมากๆอะทุกคนเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มันยังขาวอยู่เลยอะคือตอนนี้มันมันซึมเข้าผิวไวมาก ตัวนี้มันซึมเข้าผิวไวมากเลยทุกคนเอ้ยก็ดีอยู่นะทุกคนตัวนี้คือในความคิดของพี่สาจ๋าคือก็ โอเค number one อยู่ <laughs> เราไปลองดูอีกตัวนึงดีกว่าปะ เรามาต่อกันที่ตัวที่สองเลยตัวนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นวิตามินซีโลชั่นก็คืออ่าเขาก็จะผสมส่วนผสมเขาก็จะเป็นแบบมีอ่าพวกส้มแล้วก็วิตามินซีเนาะเออพวกเซรั่มที่เขาผสมผสานมาในนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นครีมที่ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มลื่นเนียนนะคะแล้วก็เหมือนช่วยบำรุงให้แบบผิวที่แบบจากแห้งกร้านนะคะทุกคนเออกลับมาแบบเปล่งปลั่งกลับมาแบบเนียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กๆอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนซึ่งตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวพี่จะจับบีบให้ดูบีบยากทุกคนเออมันบีบยากเนาะเพราะว่ามือลื่นไปแล้ว ทุกคนเนื้อมันจะเป็นสีอย่างนี้นะสีแบบออกแบบส้มๆส้มๆเลยกลิ่นส้มเลย กลิ่นส้มๆเลยเดี๋ยวเรามาลองทากันเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมเวลาทามันเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะมันขาวมากตอนทาแรกๆอ่ะที่เราทาแรกๆใช่ไหมมันขาวแบบ เกินนะทุกคนดูเห็นไหมมันขาวแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวนะมันซึมเดี๋ยวมันซึมไวเดี๋ยวพี่จ๋าจ๋าทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสองนาทีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดูนะเดี๋ยวรอคอยดูมันซึมนะทุกคนมันซึมแบบซึมเลยอะเดี๋ยวเรารอดู ถ้าไม่เชื่อพี่สาจ๋าทุกคน นะ เนี่ย มันซึมไปแล้วมันซึมไปแล้วอ่ะเฮ้ย ดีอยู่นะทุกคนแล้วกลิ่นอันเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้กลิ่นเหมือนโสมมะนาวโสมมะนาวจะได้กลิ่นเยอะกว่านะคะทุกคนตัวนี้เนาะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันเนาะคือเราจะบอกว่าสองตัวเนี้ยต่างกันยังไงก็คือต่างกันแค่สีกลิ่นนะคะแล้วก็ส่วนผสมแค่นั้นเองแต่ถามว่ามันเหมือนกันยังไงสองตัวเนี้ยคือมันช่วยในเรื่องของทำให้ผิวชุ่มชื้นเหมือนกันนะทุกคนเออนึกออกใช่ไหมเหมือนแบบทำให้ผิวของเรานี่เปล่งปลั่งประกายนะคะแบบ แบบสวยแบบคือผิวใสเป็นธรรมชาติอะทุกคนตัวเนี้ยแต่คือสาจะแบบสาจ๋าคิดว่าสามารถแบบเอามา mix รวมกันได้เอามาแบบแบบทาสองตัวเนี้ยรวมกันได้อาจจะทำให้แบบเหมือนเหมือนเราผสมให้มันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะทุกคนที่แบบเฮ้ยทำให้แบบผิวของเราแบบอ่อนวัยลงมากขึ้นหรือขาวอาจจะไม่ได้ขาวสว่างมากแต่อาจทำให้ผิวเราแบบดูดูมีสุขภาพดีอะทุกคนเออสองตัวนี้นะคะแล้วยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวสาจ๋าจะถ้าเกิดใครชอบเนาะเดี๋ยวสาจ๋าจะทิ้งนะคะช่องทางการสั่งซื้อ ให้เนาะว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ขายในไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนสาจ๋าซื้อมาก็คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะคุ้มไหมอ่ะดูดิปริมาณของเขาอ่ะห้าร้อยกรัมอ่ะทุกคนคิดดูหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะได้แบบกระปุกขนาดเนี้ยเออคุ้มแล้วเออเอาเป็นว่านะคะทุกคนวันนี้สาจ๋าก็มาพูดประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะต่อต่อคนที่กำลังจะ เออคิดที่จะซื้อครีมตัวนี้อยู่เนาะยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสาจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนและอย่าลืมไปติดตาม TikTok สาจ๋าด้วยนะแล้วก็ขอบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นี่ด้วยช่องสาจ๋า Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สาจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย